สวัสดีครับ ฟังข่าวกีฬาในวันนี้กันก่อนนะครับ ไปกันที่ลอนดอน เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศ ปีแอร์ เอเมริโอบาเมยองเหมาสองประตูให้อาร์เซนอลแชมป์ เอฟ เอ คัพสมัยที่ สิบสี่ นะครับ ก็ยิงฉีกแมนยูไนเต็ดอันดับสองไปอีกเป็นสองสมัยนะครับ ก็คริสเตียนพูลิซิชนะครับยิงประตูให้เชลซีขึ้นนำไปก่อนในนาทีที่ห้าของเกม แต่ว่ามาเตโอโควาซิชมาได้ใบแดงนะครับนาทีเจ็ดสิบสามโอบามายองยิงประตูจากจุดโทษนาทีที่ยี่สิบแปดและหกสิบเจ็ดมีปัญหาเรื่องของการตัดสินบางจังหวะนะครับ เมื่อวานนี้ที่เชลซีเสียประโยชน์แล้วก็เชลซีเสียนักเตะไปเป็นจำนวนมากในเกมเมื่อวานนะครับ ก็ในตอนจบที่อาร์เซนอลนะครับก็ก่อนที่จะแข่งรอบรองนี้ก็แน่นอนเป็นเต็งสี่นะครับก่อนที่จะพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นแชมป์ เอฟ เอ คัพปีนี้ได้ไปกันที่ตูรินกันบ้างนะครับโรม่าบุกชนะยูเวนตุสสามประตูต่อหนึ่งนะครับก็เสื้อเหย้าโรม่าสวยมากบอกเลยนะครับกอนซาโลอิกวาอินยิงประตูให้ยูเวนตุสขึ้นนำไปก่อนนาทีที่ห้านะครับแต่ว่าเอ่อ โรม่ามาได้ ประตู ในสามประตูที่เหลือจากเปลอตติแล้วก็ คาลินิชนะครับก็เลยทำให้ยูเวนตุสแพ้คาบ้านเกมแรกตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เลยทีเดียว แล้วก็ในส่วนของอินเตอร์มิลานนะครับเมื่อวานนี้บุกชนะอตาลันตาสองประตูต่อศูนย์ก็เลยทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมห้าลีกใหญ่ยุโรปที่ยิงประตูมากที่สุดนะครับ ที่หนึ่งร้อยสองอตาลันตายิงเก้าสิบแปดอินเตอร์มิลาน นะครับก็ หลังจาก ชนะเกมเมื่อวานนี้ก็เลยทำให้แพ้ยูเวนตุสหนึ่งคะแนนนะครับ แต่ว่าขาดไปนะแต่ยูเวนตุสก็เล่นแพ้สองนัดสุดท้ายนะครับก็เลยทำให้ ตารางมันดูไม่ขาดมากนะครับก็เบรนดอนท็อตนะครับ นำหนึ่งสโตรกในการแข่งขัน ดับเบิลยู จี ซี Saint Jude Invitational นะครับแต่ว่าอย่างอันบยองฮุนนะครับริกกี้ฟาวเลอร์บูสโคเอฟกานี่ก็อยู่ในระยะที่ยังสามารถไล่ได้ไม่เกินสามสโตรกนะครับ ฟิลมิเคลสันนี่ตีเจ็ดอันเดอร์พาร์ส่วนจัสตินโทมัสแปดอันเดอร์พาร์ โคเอฟกาฟาวเลอร์อันบยองฮุนนั้นเก้าสิบ สิบเอ็ดตามลำดับนะครับเบรนดอนท็อตสิบสองนะครับคริกเก็ตกันบ้าง เอ่ออังกฤษกับไอร์แลนด์เมื่อคืนนี้ไอร์แลนด์เกมหนึ่งวันนะครับไอร์แลนด์ตีสองร้อยสิบสองออกเก้านะอังกฤษก็สองร้อยสิบหกนะครับออกหก ชนะไปแบบสบายๆเหลืออีกสี่คนนะครับและก็อีก เหลืออีกหนึ่งร้อยสิบห้าลูก สบายๆเมื่อวานจอห์นนี่แบสโตแปดสิบสองนะครับเคอร์ติสแคมเฟอร์หกสิบแปดไม่ออกนะครับให้กับไอร์แลนด์ก็ดูนะครับว่าแคมเฟอร์จะมาเล่นให้อังกฤษในอนาคตหรือเปล่านะครับ คือการสับทีมชาติในคริกเก็ตนี่ ค่อนข้างจะเคร่งครัดน้อยกว่าฟุตบอลเยอะเรื่องนี้น่าจะเห็นได้ง่ายกว่าแต่ก็อย่างว่าครับอังกฤษต้องการปิดซีรีส์ด้วยการชนะรวดสามเกมเพราะว่ามีผลต่อการไปแข่งชิงแชมป์โลกที่อินเดียด้วยนะครับ ไปกันที่เนเปิลส์นะครับนาโปลีชนะลาซิโอสามประตูต่อหนึ่งนะครับโดยที่โรเลนโซ อินซิเย่เป็นหนึ่งในคนทำประตูของนาโปลีนะครับส่วนชิโร อิโมบิเล่ นะครับก็ยิงประตูได้ในนาทีที่ในนาทีที่สิบสองนะครับรางวัล รองเท้าทองคำของเซเรียอาและที่สำคัญกว่ารองเท้าทองคำยุโรปนะครับในปีนี้ก็ตกเป็นของเขาไปที่สามสิบหกประตูในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับเป็น ก็อยากจริงๆก็อยากให้แมนยูซื้อมานะไม่รู้ทำไม <laughs> ก็เลยลาซิโอเลยจบอันดับสามนะครับมีแต้มเอ้ยจบอันดับสี่ขออภัยแต้มเท่ากับอตาลันตานะครับแต่ว่าอตาลันตาลูกได้เสียดีกว่าสิบสามประตูนะครับ ก็สี่อันดับแรกห่างกันแค่ห้าคะแนนเท่านั้นนะครับเซเรียอาก็ เมื่อวาน เมื่อวานก็สำหรับโซนตกชั้นยังไม่จบนะครับเพราะว่าเจนัวกับเลเช่ยังไม่ได้แข่งนะครับเจนัวนำเลเช่หนึ่งคะแนนเดียวไปว่ากันในส่วนของการวิเคราะห์ฟุตบอล เอฟ วัน กันบ้างนะครับเป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ลูอิสแฮมิลตันได้ตำแหน่ง pole position นะครับวอลเตอรี่บอตตัสได้ที่สองแม็กซ์เฟอร์สแตปเปนได้ที่สาม อเล็กซ์อัลบอน ก็ได้แค่อันดับสิบสองนะครับต้อง ดูกันต่อไปเพราะว่าประเด็นของอเล็กซ์อัลบอนนี่มีหลายเรื่องมากๆนะครับทั้งตัวรถที่สเปคไม่เข้าตัวทีมงานที่เปลี่ยนรวมถึงตัวเองแล้วก็ แรงกดดันที่บางที เปียร์แกสลีย์นะครับอาจจะได้ขึ้นมาขับกับเรดบูลในอนาคตก็ได้ใครจะไปรู้นะครับหรือ เพื่อความสะใจดานิเอล คิยัตก็ได้ถ้าชอบนะครับ นิโค ฮอคเคนเบิร์กเมื่อวานนะครับที่ได้มาขับแทนเซอร์กิโอ เปเรสอันดับสิบสามนะครับ ไปดูข่าว เอาเบสบอลกันก่อนนะครับ เอ่อ เอ็ม วี พี ของ อเมริกันลีกปีที่แล้วไมค์เทราก็ได้เป็นคุณพ่อครั้งแรกนะครับโดยที่ภรรยาเจสสิก้านั้นได้คลอดลูกเมื่อวานนี้นะครับตั้งชื่อลูกว่าเบคแฮมทราเบคแฮมนะครับ ก็ เป็นข่าวดีมากๆเลยของวงการอีกข่าวนึงเอ่อ ที่แจ้งเมื่อวันเสาร์นะครับก็คือ ลูกนั้นลูกของทราวนั้นออก ออกมาจากท้องแม่ตั้งแต่วันพฤหัสบดีนะครับ ก็ เอออารอนนะครับเออเป็นชื่อชื่อกลางเนี่ยเป็นชื่อที่ตั้งให้กับ อารอนค็อกซ์นะครับเป็น พี่ชายน้องชายของเจสสิก้าแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกับไมค์นะครับ ก็คือไมค์จีบ น้องเพื่อนอะไรแบบนั้นประมาณนั้นนะครับก็อารอนค็อกซ์นะครับเสียชีวิตไปเมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับเลยตั้งชื่อให้ เอ่อผลกีฬาอย่าง ช้าๆนะครับไปดูฮอกกี้กันก่อนนะครับสแตนลีย์คัพรอบคัดเลือกนะครับโดมินิกคูบาลิกของ Chicago Blackhawks ยิงสองประตูให้ Blackhawks ชนะเจ้าภาพในสายตะวันตก Oilers หกประตูต่อสี่ใน รอบคัดเลือกเกมแรกนะครับ ก็โจนาธานเทสก็ของชิคาโกยิงสองประตูหนึ่งแอสซิสต์ในเกม เมื่อวาน นะครับก็เลยทำให้ Blackhawks นั้นขึ้นนำไปก่อน ที่ เอ็น บี เอ ยกมาสองคู่นะครับโดยที่ Pelicans ก็แพ้อีกแล้วนะครับ พอจอนะครับทำไปได้ยี่สิบแปดคะแนนในเกม ที่ เอ่อ แอล เอ Clippers ชนะ New Orleans Pelicans หนึ่งร้อยยี่สิบหกต่อหนึ่งร้อยสามนะครับ Clippers ทำสามแต้มไปยี่สิบห้าครั้งสถิติใหม่นะครับจอร์จก็แปดจากสิบเอ็ดครั้งนะครับ ก็ Clippers นั้นนำสามสิบสองคะแนนในครึ่งแรกแล้วก็ รักษาระยะห่างก่อนที่จะชนะไปได้นะครับอีกคู่หนึ่งก็คือ เอ่อ Indiana Pacers นะครับที่เจวอร์เรนซัดห้าสิบสามแต้มนะครับ ทำให้ในส่วนของ Indiana Pacers ชนะ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ส หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดต่อหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็ในส่วนของวอร์เรนนั้นมาจาก Phoenix Suns เมื่อช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมานะครับแล้วก็ ทำ ชนะทำแต้มชนะไปได้ก็ ยังลุ้นกันอยู่อันดับประมาณ สามถึงหก อะไรอย่างนี้ยังค่อนข้างสลับสลับกันได้นะครับแล้วก็ เจ็ดถึงเก้า ในส่วนของสาย ตะวันออกจริงๆวิสาก็ห่างนะที่เก้าเอาเข้าจริง ไปกันที่ผลฟุตบอลที่ ยังน่าสนใจอยู่นะครับเซเรียอาก็เอาเท่าที่พูดไปนะครับเบชชาเสมอซามโดเรีย หนึ่งหนึ่ง มิลานชนะกายาลี สามศูนย์ สลาตันบอกอยากเล่นต่อนะครับอตาลันตาแพ้อินเตอร์ ศูนย์สอง ยูเว่แพ้โรม่า หนึ่งสาม นาโปลีชนะลาซิโอ สามหนึ่ง อันนี้ที่ พูดไปแล้วนะครับ ก็เนเธอร์แลนด์นะครับ มาสตริกเสมอเดนฮาร์ก ศูนย์ศูนย์ เบรดาชนะฮิเลนวีน หนึ่งศูนย์ อูเทรคชนะอักมา หนึ่งศูนย์ โกรนิงเกนชนะเฮราเคลส หนึ่งศูนย์ นะครับวันนี้มีโกเฮดอีเกิลส์กับเทลสตาร์แล้วก็โดยาโรดาเจซีกับ เอฟ ซี ไฮโอเฟนนะครับอันนี้เนเธอร์แลนด์ก็เตรียมเปิดฤดูกาลหลังจากปิดไปก่อน ใน ส่วนของเบลเยียมก็ทีม อันต์เวิร์ปนะครับเมื่อวานนี้ก็เอาชนะแชมป์ลีกอย่างคลับบรูชไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ก็อันต์เวิร์ปเป็นแชมป์เบลเยียมนะครับฟุตบอลถ้วยเป็นสมัยที่สามก็อย่างที่ทราบอันต์เวิร์ปก็เป็นทีมที่มีความร่วมมือกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปีเมื่อปลายยุคเก้าสิบจนถึงยุคสองกลางยุคสองพันสิบนะครับซึ่ง ผู้เล่นที่เคยไปเล่นกับอันต์เวิร์ปอันนี้เรานำมาเสนอกันนิดหนึ่งนะครับอย่างเช่นจงฟังโจเฟรเซอร์แคมเบลลุคแชดวิกนะครับ เอ่อทอมฮีตัน ลีมาตินลีมาตินรุ่นรุ่นลงมาไม่ใช่ลีมาตินรุ่นที่ยิงประตูชัย เอฟ เอ คัพนะครับ แดนนี่ซิมสันแอนชอคอส แดนนี่ฮิกเกนบอททอมนะครับดารอนกิฟสันจอห์นโอเชเครกแกคาจอห์นนี่อีแวนส์ฟิลบาสลีย์สุเลมานมามัมพวกนั้นนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างแค่แน่ยินดีกับอันเวิร์ปนะครับ ไปดูใน ส่วนของ ที่ยังเหลืออยู่สกอตแลนด์นะครับอเบอร์ดีนแพ้เรนเจอร์ส ศูนย์หนึ่ง ดันดีเสมอขอโทษครับดันดียูไนเต็ดเสมอเซนต์จอห์นสโตน หนึ่งหนึ่ง คิวเบเนียชนะคิวมานอก สองหนึ่ง เซเมียเรนชนะลิวิงสตัน หนึ่งศูนย์ นะครับ ก็ที่อเมริกาก็ยังเตะอยู่ในส่วนของฟุตบอล เอ็ม แอล เอส นะครับคู่ที่จบไปแล้ว ก่อนหน้านี้นะครับก็ซานโฮเซ่แพ้มินนิโซตาหนึ่งประตูต่อสี่นะครับก่อนหน้านี้ก็มีออร์แลนโด ชนะจุดโทษ แอล เอ เอฟ ซี นะครับ ห้าสี่ ในเกมเสมอ หนึ่งหนึ่ง ก่อนหน้านี้นอร์ทบีชฟิลาเดลเฟียชนะแคนซัสซิตี้ สามหนึ่ง เกม รายการหลังหลังรายการวันนี้เดี๋ยวจะมีผลนิวยอร์กซิตี้กับปอร์ตแลนด์นะครับก็ติดตาม กัน ที่บราซิล นะครับ บราซิลก็ ยังยังเป็นฟุตบอลระดับรัฐอยู่แต่ที่แน่วันอาทิตย์หน้าเปิดฤดูกาลในส่วนของบราซิลนะครับ โอเคไปที่ออสเตรเลียกันบ้างนะครับ ออสเตรเลียฟุตบอลก็นอร์ทเมลเบิร์นชนะอเดเลด หนึ่งร้อยสิบเก้าต่อห้าสิบอเดเลดตอนนี้เก้านัดแพ้หมดนะครับ ก็มีความเสี่ยงว่าจะได้อันดับสุดท้ายของลีกเป็นครั้งแรกตั้งแต่อเดเลดเข้าลีกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับเซนต์คิลดาถล่มซิดนีย์หนึ่งร้อยเอ็ดต่อสี่สิบแปดนะครับแล้วก็ที่เพิร์ธก็เวสต์โคสต์นั้น comeback กลับมาได้ครับชนะจีลอง เจ็ดสิบสาม หกสิบสี่ วันนี้เที่ยง สามสิบห้า นาทีที่โกลด์โคสต์โกลด์โคสต์เล่นในบ้านเจอซิดนีย์ไจแอนท์สนะครับ ก็คู่นี้พูดยากว่าทีมไหนได้ได้เปรียบกว่ากันดูไปก่อนทั้งสองทีมมีแปดนัดมีสิบหกคะแนนเท่ากันนะครับ และก็ ที่ อีกคู่หนึ่ง นะครับก็คือฟรีแมนเทิลเจอกับคอลลิงวูดฟรีแมนเทิลมีแปดคะแนนจากแปดเกมนะครับคอลลิงวูดก็สิบแปดคะแนนคู่นี้มองว่าทีมเยือนน่าจะบุกมาชนะได้ที่เพิร์ธเกม สามโมงสิบนาทีนะครับ ก็ เกมนี้เป็นเกมสุดท้ายของ เกมที่เก้านะครับก่อนที่เกมที่สิบนั้นจะเล่นต่อเลยวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับก็จะทำให้ ทุกคนในออสเตรเลียที่ดูกีฬานี้นั้นดื่มเบียร์ได้ยาวๆทุกวันเลยนะครับ ใน รักบี้ลีกนอร์ทควีนสแลนด์แพ้แคนเบรา สิบสอง สิบสี่ แมรี่วานิงกาแพ้เพนเรต สิบสอง สี่สิบสอง ฟอร์มแรงจริงนะครับ แคนเทอร์เบอรีจะเจอกับพารามัตตานะครับ สิบเอ็ดโมงเช้าแล้วก็บ่ายโมงห้านาทีที่เซ็นทรัลโคสต์นะครับเมลเบิร์นเจอกับนิวเจอกับในส่วนของนิวคาสเซิลนะครับ เอลีกออสเตรเลียก็ อย่างที่บอกเมลเบิร์นซิตี้ชนะซิดนีย์ สองศูนย์ วันนี้ สี่โมงครึ่งนะครับนิวคาสเซิลเหมือนกันเนี่ยเจอกับเวสเทิร์นยูไนเต็ด ครับ คริกเก็ตก็ อังกฤษเจอไอร์แลนด์เกมต่อไปวันที่สี่นะครับที่เซาท์แฮมป์ตันหนึ่งเกม พูด หลายๆเรื่องมาเยอะไปดูฟุตบอลวันนี้กันบ้างนะครับเซเรียอาปิดฤดูกาลนะครับสปากับฟิออเรนติน่าตอนห้าทุ่มคู่นี้ยังมองฟิออเรนติน่าจะชนะหนึ่งประตูนะครับ ตีหนึ่งสี่สิบห้าที่เหลือยังมีหนีตกชั้นอยู่เอาคู่ที่ไม่เกี่ยวกับหนีตกชั้นก่อนโบโลญญากับโตริโน่คู่นี้ยังมองเสมอนะครับเสมอมีสกอร์ซาซัวโลกับอูดิเนเซ่คู่นี้ก็มองว่าซาซัวโลน่าจะชนะได้สองประตูนะครับ ไม่ไม่ลูกเดียวดีกว่าออกเสมอได้ด้วยแล้วก็ที่หนีตกชั้นเจนัวนำเลเช่อยู่แต้มหนึ่งเจนัวเล่นในบ้านเจอเวโรนาคู่นี้มองเจนัว ก็อย่างแย่เสมอนะครับเลเช่กับปาม่าคู่นี้ก็มองว่า เลเช่น่าจะชนะหนึ่งประตูนะครับพอถ้ามองอย่างนี้นั่นหมายความว่าผมคิดว่าเจนัวน่าจะตกชั้นนะครับ แต่ว่า มันมันเกิดจากตารางมากกว่า โอเคสกอตแลนด์เซลติกแฮมิลตันตอนสี่ทุ่มครึ่งคู่นี้ อัตราจริงๆอัตราต่อรองนี้ก็ ต่อเซลติกกันแบบว่า ไม่ไม่ต้องลงก็ได้อย่างนั้นนะครับคิดว่าเซลติกสาม สามลูกต้องมานะครับควรจะควรจะ แล้วก็วันนี้ฟุตบอลดิวิชั่นห้าอังกฤษนะครับคอนเฟอเรนซ์รอบชิงชนะเลิศฮาโลเกตนะครับเจอกับนอตส์เคาน์ตี้คู่นี้ยังบอกนอตส์เคาน์ตี้น่าจะชนะ สองหนึ่ง นะครับแต่ว่าผมก็หวังว่าจะได้เห็นทีมใหม่ๆในฟุตบอลลีกบ้างนะครับหวังว่าฮาโลเกตจริงๆจะชนะแต่ว่าวิเคราะห์คือวิเคราะห์เนาะทำไมล่ะอืม ฟุตบอลลีกโทรฟี่นะครับระหว่างบอร์สมัตกับซัลฟอร์ดตอนนี้ก็ยังเลื่อนอย่างไม่มีกำหนดคือจริงๆก็คือยังไม่จำเป็นต้องรีบเตะก็ได้พูดอย่างนั้นนะครับ ก็เลยเอาดิวิชั่นห้ารอบชิงก่อนเกมนี้เล่นที่เวมบลีย์นะครับสามทุ่มก็ก็วันต่อจาก เอฟ เอ Cup นั่นแหละนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีแชมเปี้ยนชิพเพลย์ออฟรอบชิงชนะเลิศอีกนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน เอลีกออสเตรเลียนะครับก็อย่างที่บอกไปแล้วนิวคาสเซิลเจอเวสเทิร์นยูไนเต็ดแล้วก็ เกมสกอตแลนด์พรุ่งนี้นะครับมีมีคู่หนึ่งด้วยเดี๋ยวค่อยวิเคราะห์กันนี่คือทั้งหมดของกีฬาในวันนี้ก็ แน่นอนบาสกับฮอกกี้ถ้าไม่ได้ทำดูไปเถอะนะครับสนุกสนานยังรับประกันคุณภาพได้อยู่จากที่ผม ตั้งดู เอ็น บี เอ แล้วก็ เอ็น เอช แอล ที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะในฮอกกี้น้ำแข็ง เอ็น เอช แอล ก็เพลย์ออฟนะครับเดิมพันมันสูงไม่ได้อืม นี่คือทั้งหมดของรายการวันนี้นะครับสวัสดีครับ